เขาขาย อันนี้เขาเอาขนมปังมาส่ง นี่ที่ผมบอกว่าที่นี่นะครับเขาก็ชอบกินขนมปังแบบนี้เหมือนกัน
อ่า น้อง
นี่ขนมปัง
อันตรงนี้
ขนมปังฝรั่งเศสนะหรือว่าแป้งจี่นั่นเองนะครับ
เป็น
นี่ให้ดูแบบโอ้ส่งทีแบบเป็นเข่งใหญ่ๆอย่างนี้เลยอันนี้เขาขนลงจะหมดแล้ว
อู้
เรามาไม่ทันตอนเขาเอามาส่งเนาะ
อัน อันนี้ปั๊มปั๊มร้อยเหรอ อันน้อย อันนี้ปั๊มร้อยอ๋อ ห้าบาท
อันเท่าไหร่
อ๋อนี่สามบาท
อันละสามบาท
สามสามร้อยเดียว
โอ
โอ้ไม่ถูกขนาดนี้
้
ราคาเท่าปาท่องโก๋ครับพี่น้อง
ถูกกว่าด้วยไหม ถูกกว่าปาท่องโก๋
ก็สองสองบาทนิดๆโอ้โหฮะนี่กัมพูชาขายขนมปังถูกกว่าปาท่องโก๋อีก
เออ
อืมหนึ่งเพลง เนี่ยเดี๋ยวช่วยเขาหน่อยเยอะเยอะเยอะเออไปแล้ว
นี่ให้ดู โอ้โห
โอ้โห หมดคันนี้หมดคันนี้จะได้กี่ร้อย
เขาขาย
ไม่
<laughs>
ถึงพันแล้วนะ
ดู เนี่ยเขาขายกันเป็นเข่งอย่างนี้เลย
หมดคัน
เอามาส่งอ่ะ โอ้โห
เออคนนี้มาส่งน่าจะเป็นโรงงานเนาะนี่ ไปแล้วไป โอ้เอ้าเอากลับคืนไปอีก
อ๋อ อันนี้คือ
อันนี้ของเมื่อวานหรือเปล่า
อ๋อ เก็บกลับไป
เออนั่นนี่เป็นกลับน่าจะส่งกลับทุกวันนะนี่
เนี่ยเขาก็จะแบบโหขายเยอะมาก หลากหลาย หลายอย่างมาก
อ่าเช็คบิลเช็คบิลเช็คบิล <laughs> ลงบิลไหมลงบิล ลงไปเท่าไหร่ น่าจะเป็นร้อยเนาะน่าจะเป็นร้อยชิ้นนี่
ใช่
ปังมวนปังมวน
เขาจะเอาอะไร เอาไข่
ไม่รู้
<laughs>
ไปแล้ว
นี่
เอาของมาส่งเสร็จ
แล้วก็ไปต่อ
ไปเลยนี่อันละสามบาทโอ้โห
อันไหน อันนี้ อันนี้สามบาท
นี่สามบาท
นี่ให้ดูแบบ
จริงๆไม่สามบาทดีเท่าไหร่หรอกผมว่าน่าจะสองบาทกว่า
สองบาทกว่าๆนะครับ เดี๋ยวอันนี้สองบาทแล้วอันเนี้ย
อันนี้อันนี้
อันนี้ห้าบาท
อันนี้ห้าบาทอันนั้นสิบบาทอ๋อ
อ๋อ อันใหญ่ อันใหญ่นี้สิบบาท
อันนี้เจ็ดบาทไม่มีงาโอ้โหเนี่ย นี่ครับ
เอา เอาอะไรดี
เมืองกัมพูชาราคาถูกกว่าปาท่องโก๋บ้านเราอีกนะฮะ สองบาทห้าสิบนี่ลูกค้าก็มาซื้อ
โอ้แล้วขายดีมากเลยนี่ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้
นี่
นี่นะนี่ลูกค้าก็จะมาซื้อนะครับนี่นะ
โอ้โห นี่ไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่ามีแต่เมืองลาวนะกัมพูชาก็มี
กัมพูชาก็มีเวียดนามก็มีไหม
ละ เวียดนาม ลาวกัมพูชาเวียดนามเมืองไทยไม่ค่อยมีแล้วไม่แทบไม่มีแหละ อ่านี่ขนมปังปีปอนนะ
ขนมปัง
อ้าวปีปอนปีปอนเนี่ยเอามาปีปอนด่วนด่วนด่วน
<laughs> ปีปัวรถติดรถติด
รถติด อะไรก็ส่ง เออ เอาละ พอขนมปังลงคนเต็มร้านเลยตอนนี้
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่มีคนเลยเนาะ
เออปีปอน ปีปอนปีปอนมาแล้วอันนี้ใส่งานี่โอ้ชะงานชะงานนะ
นี่ สองอัน นะครับ
สวัสดีคุณแม่นะครับ นี่ไปแล้ว
พอ พอเขาส่งเสร็จปุ๊บโอ้โหลูกค้าเข้ามาซื้อเต็มเลย
เต็มเลยนี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไปโอเคเนาะ
ก็อันนี้ก็เอาไปกินกับขนมปงขนมปังไอ้นมนมอะไรนะนมข้น
อ่า
นะนี่มาซื้ออีกแล้ว
อ่ามาอีกแล้ว ที่อัน อันนั้นอันละห้าบาทสองอัน
แบบแบบมีงานะครับ
มีมีงาก็คือหนึ่งพันเนี่ยแบงค์แบงค์ห้าร้อยสองอันนั่นนะไปแล้ว โอ้เอ้ยก็ขายง่ายขายดีเหมือนกันนะคนซื้อก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะ
ใช่ใช่ขายขายง่าย ขายง่ายกำไรดี
โอเค โอเคนะ ขอบคุณที่ติดตามครับกินอ้วนตายครับ สวัสดีครับ แล้วขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณครับ
นะครับ นี่ก็อันเนี้ยเขาก็จะเอาไปกินกับ อ่านมข้น อันนี้นมข้น ขนมปังกับนมข้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแยม แยมเนาะเบอร์นะครับ อ่าเอาเท่าไหร่ดี <laughs> โอ้ขายดีมาก เนี่ยให้ดูแบบ นี่นะแบบขายดีจริงๆนะครับทุกคน โอ้โห ขนมปัง นี่ให้ดูนะแบบแล้วเขาขายเยอะมาก